วันนี้เราจะพาทุกคนมาตะลุยหาของกิน ชิมขนมไทยโบราณที่ตลาดน้ำตลิ่งชันกันค่ะ เห็นเขาว่ากันว่าที่นี่เขามีขนมไทยโบราณขายเยอะมากๆ สายหวานอย่างเราจะพลาดได้ยังไง ในช่วงโควิดที่ผ่านมาตลาดดูเงียบเหงาลงไปเยอะ จนหลายคนคิดว่าตลาดจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยค่ะว่า ตอนนี้ตลาดน้ำตลิ่งชันกลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วนะคะ เห็นแบบนี้ตลาดน้ำตลิ่งชันมีมานานถึง สามสิบเจ็ด ปีแล้ว ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ บรรยากาศความคึกคัก ความคลาสสิกยังคงอยู่ไม่หายไปไหน ผักสดผลไม้ ต้นไม้ของตกแต่ง อาหารคาวอาหารหวานขนมนมเนย มีให้เลือกซื้อเยอะแยะมากมาย สำหรับใครที่ชอบขนมไทยที่แอดบอกไปตั้งแต่ต้นต้องมาเลยค่ะ ขนมที่นี่มีหลายอย่างให้เลือกเยอะมากๆ แถมราคาอยู่ที่หลักสิบด้วยนะคะ ใครที่หิวหิวอยากจัดมื้อใหญ่ให้เดินมาที่แพริมคลองได้เลยค่ะ มีร้านอาหารให้เลือกกินเยอะ ไม่ว่าจะเป็นตามสั่งก๋วยเตี๋ยว กุ้งเผาปลาเผา ราคาเริ่มต้นจากหลักสิบไปจนถึงหลักร้อยเลยค่ะ ใครที่ชอบงานอาร์ตงานผ้าพิมพ์ อยากได้ลายเสื้อผ้าสวยๆจากธรรมชาติ ที่นี่เขามีเวิร์กช็อปกิจกรรมให้ทำกันด้วยนะคะ นั่งพักชิลๆทำกิจกรรมเพลินๆ แถมยังมีเสียงดนตรีไทยบรรเลงเพราะๆจากชมรมดนตรีไทยตลาดน้ำตลิ่งชันมาบรรเลงให้ฟังกันด้วยค่ะสำหรับการเดินทางมาที่นี่ ใครที่นั่งรถประจำทาง ให้ขึ้นรถเมล์สาย เจ็ดเก้า สายเดียวถึงที่นี่เลยค่ะ หรือจะเป็นสาย ห้าหนึ่งหนึ่ง ให้มาลงที่สำนักงานเขตตลิ่งชันค่ะสำหรับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ให้มาลงที่สถานีบางขุนนนท์ออกทางออกที่ สอง จะต่อ สอง แถวสีแดงเขียว หรือจะต่อวินมอเตอร์ไซค์มาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ใครที่นำรถยนต์มาสามารถมาจอดได้ที่ทางเลียบรถไฟนะคะ On the way เจ เอส หนึ่งร้อย อี พี หน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันอีก รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ